ดีจ้าเพื่อน
ดีจ้าเพื่อน วันนี้มากินซี่โครง ดูน้ำตก
อืม
กินข้าวบได้กับลำมันเนาะ
อร่อย อืม อืม
อ๋อมีไส้กรอกตัวเนอะเหมือนกันนี่เหมาะ แมงมุนแห้ง <laughs> อ๋อเพื่อน อืม เกินไป อันนี้หวาน
แล้วก็ ถ้าอยากกินแชมเปญอ่ะ
แชมเปญที่แจมแฟก็มีขายลูก
แชมเปญนะ
แชมพู
เย้
มันธรรมชาติ
ข้าวโพดนี่ก็เหมาะ
กินละ
เออจิ้มแต่กี้ละ เฮ้ยเพื่อน
กูเตือมันเป็นกุ้งถังเนาะ คือค้านแกะไง เนี่ยมันต้องได้แกะ อืม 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 กินก็แชมพูถ้าจะเหมาะ
แชมเปญ
อ๋อนี่เพื่อน ซี่โครงหมู ซอสถัง
ซอสทานอะไร
ซี่โครงถัง เนี่ยเปิ้งเปิ้ง อืม
เปื้อนทุกนิ้วอ่ะ
นิ้วเดียว <laughs> เปิ้ลนิ้วเดียว จิ้นมันรูดออกมาเลยอ่ะ
อืม ต้องให้เปรี้ยวอ่ะ
นึกเกี๊ยวหยัง
พูดไปทางเนาะ
กินนี่ใช่ไหม โอ้ หมดแล้วเนี่ย มา
อืม
เนี่ยหวาน พอแล้ว ผัด อันนี้หอมยังอ๋อ เนี่ยหอมยัง
ชู
โอเค บุรี เกินไป ตีก่อนเนาะเดี๋ยว คลิปหน้ามาปากันใหม่เนอะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ลาเพื่อนๆเลย
บาย
บ๊ายบาย